สวัสดีครับ สู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอลครับ พบกับช่องบ่าวแอ๊ดใจฝนที่เขาครับพี่น้อง ไปะพี่น้องมานี่ ดำหน้าครับ ดำหน้ามือแรกเมื่อวานนี้ไปลกกาครับ ว่านไปลกกาแล้ว ครับ แม่ก็ลูกเขาดำพูนให้พุ่นครับ หัวหน้าพุ่น เขาเขาจะปั่นเดี่ยวเมื่อเช้านี่ครับพี่น้อง โอ้กับบรรยากาศ ลมพัดวีวีครับพี่น้อง เย็นดีขนาด คึมๆครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ เย็นดีสบายครับ เป็นตาดำหน้าดีขนาด ไป พาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ดำหน้านำกันมื้อนี้ อ่าอย่ายืนดูอย่ายืนดู <laughs> เดี๋ยว เฮ็ดนาปีแรกปีนี้
สวย
อืม
สาว
สมเอาครับสมเอาอ้อดำหน้างามอยู่เด้อเดี๋ยวนี้เห็นบ่ นั่นละจ้า จำเอาเด้อหน้าไผหน้ามันเด้อย่ำเกี่ยว <laughs> อืม
ทิ้งสิค่ะน้อง
อืมเบิ่งนำเด้ออัน หญ้าก็ได้ เลือกเบิ่ง ยายฝนก็ได้ ไอ้ฝนเอ้ย
สวัสดีจ้ามาดำน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปพี่น้องดำหน้าน้ำยายฝนพุ่นนะโอ้ ปีนี้เราเฮ็ดหน้า เทื่อที่สองเลยนี่
อืม
ดำเป็นอยู่ตัวเท่านี้
ว้าย ใหญ่ย้อนเขาเด้อเนาะ
โอ้
จำเป็นแต่ว่า
ใหญ่ย้อนเขา ดักไง
เขาย้อนกินหลาย
ดักไงย้อนกินหลายโอ้ เนาะ ไปครับพี่น้องไปดำหน้า บายบายก็จะไปดำกัน เดี๋ยวเดี๋ยวยายฝนเราสิหายกว่านี้ <laughs> นะครับบรรยากาศ ดำหน้าสี่คนครับ ให้นี่
ยังนี่
ตอนนี้ประมาณสี่โมงครับ ประมาณสิบโมงเช้า ดำ ประมาณสองชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ได้สำเนียงแล้วพี่น้องเอ้ย ดำสี่คน เฮ้ย อันซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย คุณนะยายฝน <laughs> อ่าดำเหนียวดำเหนียวว่ามันเจ้าได้นี่ ข้าวเหนียวพี่น้องมันมันข้าวเจ้า <laughs> ดำหน้าไปกินครับ โอ้ยให้หน้าบักง่ายหนึ่งพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ดำจักสามมือสิบ่แล้วบ่น้องพี่น้องเนาะ สี่คน ไปครับพี่น้อง ฟ้าวดำกัน จะบ่เลี้ยวไง โอ้ลมกับพัดดีขนาดครับ บรรยากาศ บรรยากาศวีวีเลยครับพี่น้อง มามาครับพี่น้อง มาตะลงมือเดียวครับ หิวแห้งมานี่หนึ่ง
<laughs> ลงมาเดียว
เบิดไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> หิวข้าวแห้งมานี่ โอ้ย เป็กคือเก่าครับพี่น้อง กับลาบมานี่ ได้ผลแล้วก็ได้
เมื่อย นอนของเขาถึงไกล
โอ้ยโอ้ยวะ
กินข้าว ลุกขึ้นก็โอ้ย มามาครับพี่น้อง
นั่งกะโอ้ย
กลางตรงกลางท่ากินข้าว กับลาบครับ
โอ้ยโอ้ยข้าวจานเด้อ เก่าให้ก่อน
เมื่อวานนี่ขวหนู
อืม
เมื่อนี้ลาบ อยู่หน้าเจ้าของมื่อนี้เมื่อวานอยู่หน้าพ่อเซียว คำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
บ่กล้ากิน บ่มีออกแล้วเนาะ
ครับ
บ่มี เออเอาไปเอาจิ๋วเนาะ
อืม
ได้กินเยอะ
ผักอะไรครับพี่น้อง
เอาจิ๋วออกแล้วมันอยู่ในหนัง
กินข้าวนี่ว่ามัน โอ้ยไหลลงไหลลงคืออย่าง
แม่น
วัน วันเทลงกันสั่ง
หมดแล้วมากกว่าแล้วนี่ลูก ต่างเลยเนาะ
จ้ามสวยเนาะแม่
ต่างต่างกับมันนอนกินข้าวอยู่กันซื่อๆได้
ไปครับพี่น้องพอกันหน้าหน้าคือเก่า พี่น้องมาดิ
ไว้เที่ยง
กินข้าวแล้วก็ได้ กินส้มต่อ เอ้ยส้มม่วงครับพี่น้องมะขามก็มีมะขามหน่อย พุ่นนะ มันเบิ่งๆครับพี่น้องมีมะขามพี่น้อง
อืม
อืม เฮ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
สี่นาที
กินอ่างพี่น้องนะเจ้า
หืม
อืม อืมแซ่บครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด
กินยังกระแซ่บ
มาครับพี่น้อง ดำหน้าไม่มีไม่มีอะไรเนี่ยโอ้ยจะเป็นกินนังกระแสบรวยลายรวยลายลงนะ
อันนี้ก็แซ่บแซ่บป่ะ ว่าเออกินมาก่อนแล้วพวกกินก็ผ่านละ แก้วไม่ผัดกับแซ่บแซ่บประมาณนี้ อันแก้วเปียกๆกันไหม แก้วไล่มือ
แก้วอีหยัง แก้วตัวไหน
แซ่บๆครับพี่น้อง
แก้วที่กินยัง
กินข้อแก้วแม่ของคนเห็ด
บอกคือเปียกจ้ะ
อืม เอาจำมาข้อมันก็เปรียบ
มะม่วงสดๆครับ อืมอยู่ต้น อยู่ต้นของอ่าวเนี่ยแหละครับพี่น้อง
อืม
เอามากิน คือสิบวายยังดอกกินสักสองหน่วย
เฮ้ยยังเขาขายบ่นะมักมักแตงบ่
ส่งเขาบ่ขายเลยแม่
กูยัง มือขอจับน้ำคือดำๆนะ ว่าขอจับมะขาม จับมะขาม
ใช้รถรถปุ่มพวงอ่ะ
ของหวานเนาะ
อัปเดตช่วงบ่ายครับพี่น้อง ดำมาเครื่องมือแล้ว โอ้ยดำหน้าพระดกันดำหน้าเก่งแท้ ในเครื่องให้ล่ะ <laughs> พูดนะแข็งแข็งแข็งอยู่ ธรรมดาละนะ เป็นจังไดแล้วเนาะพี่น้อง อืม ฝนตกลิ้นครับพี่น้อง ช่วงบ่าย ว่ามันบ่ายธรรมดาบ่ายสามพร้อมพี่น้อง จังลงลงจังลงคำคำ จังอากาศเย็นๆครับพี่น้อง ฝนตกลิ้น เติดแล้วครับ กากระเบิดแล้วแปดสิบมัดเมื่อวานนี่ มื้ออื่นก็สิได้ไปลกกาอีก เอา ไปครับพี่น้อง ชมบรรยากาศ ตรงไฮ่ตรงหน้าน้ำกันครับ ผม อัปเดต ประมาณ สิบแปดนาฬิกา หรือหกโมงแลงครับพี่น้อง อืม บรรยากาศยามมื้อแลงครับ วังสี่โมงหันกะฝนตก ฝนตกลิ้นตอนหน้าตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับ มือกับสีสันๆเนี่ยจังหน่อยครับโอ้ยหิวเข่าวแล้วล่ะ <laughs> โอ้ยพาลูกพาเมียเฮ็ด คักอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ เอาแต่เช้าหอดค่ำมับเลยพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นด้วยครับพี่น้อง ได้ อันห้องน้อยๆนึงครับพี่น้อง ดำห้องน้อยๆนึง บ่อนเลี้ยวอยู่มึงเนี่ย โอ้ยคักนะยังวะ ดำหน้าสี่คน เบิ่งบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง กลยายฝนบุญนะเบ้ย คำๆครับพี่น้องยังกาอยู่สามมัดครับ เดี๋ยวจังไดก็สิได้ดำให้มันแล้ว เบิดนี้มื้ออื่นก็ยังสิได้ไปลกกามาตืมครับ มื้ออื่นนี่สิเป็นลกกาครับพี่น้องมื้ออื่น ผู้ใดว่างก็มาลกซอยกันเด้อมื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ย จังสิได้มาดำลองนี่มันแล้วครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับครับ ค่ำๆ ไปครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแอ๊ดกับยายฝน ดำหน้าต่อไปครับผม <laughs> เด้อ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ ยายฝนเราคาแต่เหล่งดำหน้า ไปแล้วครับพี่น้อง
บ๊ายบาย
พอกันไหมคลิปหน้าครับ
อื่นเป็นโอกาส